ขอบใจเสียงตบมือลงหาเนาะพี่น้อง ผู้ใดตบมือให้วังหนึ่งนี่ให้ถือลอตเตอรี่ผู้หนึ่งร้อยล้านร้อยล้านเด้อ สาธุ เอายาวเลยหมอแคน ตบมืออีกจังหวะนำอีกไงเด้อพี่น้องเด้อ จังว่าบุญเอ้ยบุญนี่บุญน้อยบุญใหญ่มีบุญเก่าบุญใหม่มีไว้อย่างดกหนัก มีบุญเข่าพรรษาบุญออกพรรษาหรือว่าบุญพระเวท ตามหมอลำสังเกตแม่นบุญแจกบุญท่านข่าวถึงลูกถึงหลานญาติพี่น้อง พร้อมทั้งกองทั้งของเสพสองสลองงั้นบุญก็มีหลายอันนี่สำคัญล้ำเลิศ มีหอดบุญวันเกิดนี่กำเนิดของคนมีหอดบุญสากลของคนรุ่นใหม่ ถ้าเว้าเรื่องบุญใหญ่แม่นบุญมโหฬารหรือว่าเฟสติวัลมโหฬารก็ว่าได้ บุญนางนิติไตแม่นบุญประเพณี มวลนีหลีแม่นบุญแอวมีหลายแนวควบคุมบุญเอาเสาลงขุมสนันงุมแต่ของใหญ่พอใจ เด
เข้าใจได้เข้าใจ
เอ้ยเอ้ย มือนี้ หมอลำผู้ขาขึ้นนางห่านยืนสเตจเวทีขออภัยเอาโหสีก่อนสีลำคืนนี้ แม่นว่าในพิธีโฮงงานมีอาจารย์และนักปราชญ์ผู้สลาดหอผู้นิยนพ่อไฟพระธรรม ลานขอเยี่ยนตื่มซ้ำอำนาจทานการปกครองเขตบ้านแสงหรือเมืองตลอดแขวงโคงคาย บอนล้านไส้บ่ท่านหูจงแลดูเลี่ยงลำสั่งสอนสี่บอกซ้ำเพราะจดจำจือเอา ส่วนหนึ่ง ขอเฮียนยาพ่อเฒ่าขอเฮียนยาแม่เฒ่าคนเก่าอาวุโสทั้งแนวโฮมสาพันที่นั่งทมแถวลอ เศร้าหนุ่มสายสกันพร้อมขอเฮียนดอมโดยทานนายตำรวจทางานราชการทุกขันคู่สันแต่ปฐม มัธยมอุดมด้วยบอนบกบางให้ส่วนสวยเสียงลำตกตำสวยมวยให้กากันแข่ง ศิลแสดงก็ยังน้อยขอแห่งใจอย่าได้ปล่อยโปรดสงสารผู้น้อยยังปมดอยบ่ท้อเขา มือนี้ ถ้าว่าเสียงลำเบานักเบาเป็นบางบอนอ่อนซ่อนเดฟกีน้องมาพี่ซื่นกระใจ ด้วยจิตใจใสเกี้ยงโมทนาท่านทอดประกอบการมือนี้เห็นแล้วจังแมนดี หนึ่ง นั่นก็มีแจมเจ้าอาจารย์ใหญ่เสียงใสบอกเคยไล่ลืมละจากเข้าพอดี บอกว่าอาจารย์รุ่นผู้เพิ่นใจใสกว้างบ่ลืมไล่ได้ง่ายถือว่าเป็นน้องอายไปพุ่นได้แวยาม ดังนั้น จึงได้ไขข่าวขอโทษใส่สาวหมอลำเป็นจังไดฮือนางอยู่สบายดีบ่ อินแต่งเอ้ยหมอลำไตเป็นจังไดน้องพี่คิดอยากให้แจมเจ้ามาพี่มวนอยู่ใน ย้อนว่าหัวหน้าใหญ่บริษัทแกนไทยบ่ได้ละลืมลงเพิ่นอยากฟังหมอลำนี่นำมาให้สายเว้า จังอะได้ไขคำตานโทรหาสาวอินแต่งเป็นจังไดมอมลากะพอสิได้อยู่บ่เฮือ อินแต่งได้จังเว้าหาพี่ดวงซ้ายบ่เคยไล่ลืมละนี่คู่ของลำไต ไปอยู่บ่นออายว่าลิ้นต่างประเทศไกลเขตเฮาพวกนั้นสบายบางดังใจ อ้ายดวงสว่างตอบว่าไปก็ได้อยู่หลาบ่ยุ่งยากค่ายังยอดว่าคนใจดีหากแพงบ่ลืมใด ดังนั้นจังได้ไขคำตานหาคำใบอีกเถื่อมานำกันมือนี้บ่เคยได้ห่างกัน แต่ว่า จานสุรศรีเฮาเอ๋ยเสียดายนอผู้ขามาตั้งแต่คนเดียว บอกคือหมอลำดวงเพิ่นผู้มีเคียงไกล บอกว่าในงานนี้บ่มีไผสิเป็นคู่อาศัยแต่น้องหลาก็พอสิได้อยู่บ่ฮือ หรือสิอาศัยเจ้าผู้สาวงามเมืองเพิ่นสาวแอลี่นางเอ๋ยขึ้นมาเป็นคู่คำพอลำใดอยู่บ่ฮือ ข่อยว่าบ่มีผู้ผ่อนใส่อาศัยสาวเมืองไทยคือสิได้อยู่ดอก สิฟ้อนใส่สาวเมืองนอกคือสิได้อยู่ดอกเนาะเป็นจังใดแล้วหือคือสิได้อยู่บ่ เดี๋ยวนี้เพิ่นขึ้นมาแล้วพอเจ้าภาพสักที่จังแม่นคักอีหลีคนดีเนื้อของ แต่ว่าเป็นจังใดเด้นอมือนี่ถ้าบ่คองอีพอท้องคำเป็นจังใดแล้วหือมีคนสูงคนต่ำนี่ได้กะบ่เป็นหยังมาเห็นกันย่ามคำจังแม่นศาสตร์เล่างามมาเห็นแล้วอยากถามมีแฟนแล้วบ่ แม่นว่าด้วยความหักความหอบ่ท่านจากลาไล เสียดายแต่ว่าเท่าคำใบปัดคนหุ่นน้อยน้อย ขอแน่เด้ออีพอข่อยหัวหน้าบริษัทมือนี่จริงใจทัดบ่ได้ไล่ลาจาก ข่อยว่าบ่มีความลำบากก็ขอให้เจ้าสุขสันต์ปุ๋ยของเจ้าใส่ คอยว่าพ่อได้หักได้หอกับผู้สาวเมืองไทยเหตุจังใดคนไข้โตอายจังสีใหญ่ ด้วยจิตใจฝากไฟมาเห็นเจ้าตาคำขอโทษเด้อหมอลำเสียนเจ้าว่าน้อง ว่าบ่ขัดบ่ของแน่คนเกิดลื่นกันแต่กะบ่เป็นหยังมาลำอยู่บอนมันให้มันคักมันแน่ ให้ทั้งพ่อทั้งแม่ได้ดีอกดีใจ ความดีใจในคืนนี้บ่ป้าว่างว่างเป่าผู้ขามาพบแล้วยินสะอื่นสื่นสวง ห่วงแต่ญาติพี่น้องมานั่งฟังหมอลำประจำแน่ในทิศบ่จากไล่ลืมใด ขออวยไส้พรทานสถางานบุญใหญ่ผู้นางในมือนี้ให้สมแมงดังวัง สาธุเด้อสาธาผู้มาห่วมในงานในห่างกายมีพลังอย่าเจ็บอย่าไข้ คิดอันใดก็ให้ได้สมปาดปรารถนาอย่าได้มีแนวค่าดังสมประสงค์ไว้ ขอให้กายยาโกปาลามีมุ่งเหลื่อมหน้าตาใสสองเหลื่อมได้กินเอื่อมอิ่มพี บอกว่าในมือนี้สมปาดปรารถนา ขออวยพรเจ้าสัทธาให้อยู่ดีสบายใด อันตรายอย่ามาต้องไพเว้นให้ไกลห่างอยู่ทางเหตุทางสางสบายบางดังวัง อันนัง บอกเกี้ยใหญ่เฉลิมไส้ขั้นเพิ่นนั่งอยู่ใกล้ให้เพิ่นยุกย่อมือพ่อได้เห็นคนฟังได้นั่งน้ำแนมไก่ ให้เพิ่นสีใสแย้มจุงจีปันสิบสี่ให้สีใสยิ้มแย้มสองแก้มดังบักพาง ทานเฉลิมชัยเฮาเอ๋ย อย่าเจ็บบีอย่าเจ็บใส่เจ็บในตับในไตไข้วัดน้อยหรือวัดใหญ่เป็นแขวไข้หรือปวดลิ้นในหายสิ้นผู้สุแนว ย่ามเพิ่นปากงับอ้าให้กินแซบสันหวานอาหารแนวดีๆให้แซบนัวในลี ให้กินแต่แนวบำรุงท้องของสดสดสุดยอดปอดซุ่มสารพิษให้กินแล้วอิ่มสบาย แม่นว่า ตลอด ทั้งคู่สถาพร หูอย่าได้ฟังอันหายขี้ลายสวาปีให้ได้ฟังแต่แนวดีมาโหลี่เล่าสาบเสพสลองของแท้ มือของเสียเสลิมไส้อย่าได้ใบของแหล่ของมุมของกำสาธุให้ได้ใบแต่เงินคำพ้อยเพชรนินและแก้วในมูลคำขาสูง จากนี้ มือของลุงของอ้ายเป็นเกียรติอยู่ในงานไผใส่เสือสีลายให้ได้ใบแต่ของใหญ่นวลปานไข่ปอกไว้ใบแล้วให้ซื่นใจ แม่นว่า คู่สถาพรเฮาเอ๋ย เพื่อนาได้เป็นพ่อตาของทานเสลิมไส้ผู้ใจใสบ่น้อยมาแต่งบ่คำบุญ เพื่อสาราเททุนได้หักหอมถนอมไว้ เอิ้นเอาหอลำไต้บ่ลืมไล่ได้ง่ายแขวงจำปาภาคใต้เมืองลาวพุ่นถิ่นหลัง จะงาได้มาในงานมาลำมาลอง ให้พ่อแม่พี่น้องได้มวนสุดไทยขอโทษขออภัยคันลำบ่ถือคอ จากนี้สิขอไว้พรพอผู้ซื้อสถาพร ทานาผู้ฟังลำเอ๋ยอย่ามีแนวเข่งห่อนย่ามนอนหรือย่ามนั่งให้สมหวังอย่าเศร้ากายอย่าเกะเก่ามอง พอคู่สถาพร จังว่าสาธุเด้อ ให้ได้ย่างได้โยมแพ้พมผืนสะอาดมีบทบาทก้องฟ้าเห็นคนถ่าหาพอง กายอย่าได้ง้อลองของย่างให้ของพันไส้งามไปใส่มีคนตามของงามอย่ามีลม สมหัวใจได้ไขตานคารมหวานเดินใส่อย่ามีเจ็บป่วยไข้ก็ขอให้ได้อยู่ดี ขอได้ทานสถาพรอายุยืนยาวมันพันวาสาหอยสั่งให้สมบูรณ์มั่งคั่งอย่ามีเกเก่ามอง เก่ามองอย่ามีเกเก่ามอง แต่ว่าสาวแอลี่นางเอ๋ยแต่ข่อยล่ำมานี่กะบ่ท่านเห็นเจ้าของผู้เล่าสื่อสถาพรนั่งอยู่ใสนอง ยินแต่สาวอินแตงว่านี่เขาลือเขาซาไปหอดเล่าภาคใต้ว่าจังแม่นเล่ารอปานสอละพง มาเห็นแล้วจักจกทงอยู่ใสแล้วเจ้า คนก็คือสิบ่เท่าหน้าตาคือลาลายับมาพี่แน่นะให้เห็นกันได้บ่ อยากเห็นหน้าอีพอคือสิรออีหลีจังแม่นคักนอคนนี่ผู้ฟังลังไก และอวยพรทางพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านเฮาอย่าสิได้โศกเหงาเมื่อฟังลำผู้ขา หยาบมาฟังลานลาให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพไม่เข้มแข็งอย่ามีลาลอยลาลอยนี่อย่ามีลาลอยทานผู้ฟังใหญ่น้อยก็ให้ได้แต่สิ่งดี เอาละอ้ายสิโจก่อนไว้ที่รุ่นจังสิว่าบอกในเด้อน้องลาคนงามโกกลัวเขา ถามข่าวสาวเมืองเจ้าก่อนเด้ออาเซียใหญ่ก่อนสิไลจากข้างนี่ห้ามห่างห่างลง ว่าเพิ่นมีคู่ซ้อนนอนแนบส้มเสนยพี่อยากมาเป็นเคยความพนางเคียงไก่ เอาบ่บ่าวหมอเล่าไทยคนดำดำเนื้อกำยานบ่สมหมอลำเลยอยากลำเก่าเกี่ยวพ่อสิได้อยู่บ่นา บุญพลาได้ลำเกี่ยวข้าวเดียวกะไข่แน่บาดมืออื่นตื่นเศร้าศิลาเจ้าสั่งหนี สั่งหนีศิลาเจ้าสั่งหนีให้อยู่ดีมีแห้งนอนให้ได้กินให้อิ่มตื่นมา ยิ้ม